นะคะ แล้วแต่กำลังเงินในมือในมือนะคะ ไม่ต้องซื้อเยอะเดี๋ยวตังค์หมดเดี๋ยวโอ๊ยขอบคุณมากค่ะ
มีใครซื้อของในงานเอแฟร์บ้างไหมคะโชว์นิดหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวซื้อเยอะแล้วตังค์หมดเดี๋ยวค่ะโชว์หน่อยค่ะ
มีนะ โอ้ด้านนี้
นะคะ
ด้านนี้คือลงไปอยู่ในท้องหมดแล้ว
ใช่นะคะเนี่ยวันนี้
ซื้อหมูเจ๊จงไปแล้ว โอเค โอ้ยน่าร
ฝากฝากัทุกร้านเลยนะคะ
ก
อร่อยหมดเลย ตั้งแต่เจ๊แมนอะไรแบบนี้ค่ะ เรามีสามโซนนะคะ โซน A โซน B แล้วก็โซน A ตรงนี้นะคะแล้วก็ B แล้วก็
แสดงด้านนี้ โซนบี
C อย่างเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเราดูคอนเสิร์ตเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันได้นะคะอะไรอย่างเงี้ย
รวมถึงนะคะขออนุญาตฝากผลงานพี่เอนิดนึงได้ไหมเพราะว่าวันนี้นอกจากที่ทุกท่านจะได้พบกับน้องต้นข้าวแล้วค่ะ
นะคะ ค่ะ
วันนี้พี่เอจะพาพระเอกนายเอกของซีรีส์เรื่องรักสาบสูญมาด้วย
รักสาบสูญมาด้วยนะคะ ใครรักน้ององศาน้องอุ๋มก็อยู่ต่อได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เราจะมีทั้งวันเลยอย่างเนี้ยค่ะ
กิจกรรม
แล้วเหมือนพรุ่งนี้นะคะ เราจะเจอกับพี่กันเดอะสตาร์พี่กันนภัทรพร้อมกับเต็มวงอย่างเนี้ยพี่กันไม่เค้ยเล่นกับดนตรีสดมาก่อน
โอ
พรุ่งนี้พี่จัดวงดนตรีสดให้กับพี่กันอย่างเนี้ยนะคะ
ค่ะ ว้าว
วันนี้เราก็เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวกันก่อนอย่างเนี้ยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ ทุกคนเตรียมเสียงกรี๊ดไปให้น้องนะคะ เยอะๆเลยนะคะ
เดี๋ยว
ตอนนี้นะคะ
กรีดแล้วนึกถึงกระบังลมของแต่ละคนด้วยนะคะ
นะคะนึกถึง
คืออย่าเพิ่งเป็นลมก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่
อย่าเพิ่งเป็นลม ถ้าใครเป็นลมยกมือนะคะ เราจะมีทีมแบบกู้ภัยไว้ให้เดี๋ยวนะคะ
ใช่ เดี๋ยวจะมีปฐมพยาบาลไปให้นะคะ เดี๋ยวมียาดมยาลมยาหม่องนะคะ
นะคะ
ไปให้ด้วย
พี่เอรู้สึกดีใจนะคะ ได้เจอทุกคนวันนี้ แล้วก็เรารู้สึกดีใจอีกอย่างนึงคือเราเรารักคนคนเดียวกัน พี่เอรักน้องต้นข้าว เพราะว่าคนที่มาเอแฟร์คือคนที่เรารัก เวลาเรารักเราอยากดูน้องไอ้เนี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วเราเราอยากดูน้องเราไม่อยากดูคนเดียว เราอยากดูกับคนที่รักน้องเหมือนเราไอ้เนี้ยค่ะนะคะ คือไม่เคยเจอน้องเลย เห็นแต่ใน ติ๊กต็อก เห็นในเนี้ยค่ะ เห็นคลิปที่น้องแบบใส่เสื้อแขนตุ๊กตาค่ะ แล้วร้องแบบว่าลองเสียงหลังเวทีอย่างเนี้ยค่ะ
อืม
คลิปนี้แบบว่าโดนน้องตกเลยอ่ะ
อ่า
คนไรเสียงได้ขนาดนี้ใช่ไหมคะ น่าจะน่าจะฮะน่าจะน่าจะคิดเหมือนกันอ่ะพี่เอว่าเราน่าจะคิดเหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วเห็นแล้วแต่ละคนก็มาเล่าว่าพี่เอรู้ไหมคะว่าน้องต้นข้าวมาจากเวทีที่ลูกชายพี่เอเป็นกรรมการเนี่ยค่ะแล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆ
โอ้
เราก็เลยรู้สึกว่าเอ็นดูน้องแล้วก็รักน้องก็เลยเอาน้องมาให้ทุกคนได้รักด้วยกันในวันนี้
โอ้ยน่ารักมากพี่เอแล้ววันนี้เชื่อได้ว่าพี่เอก็มีความสุขเนอะเพราะเห็นคนที่รักคนเดียวกันกับที่พี่เอรักด้วยคือน้องต้น่ข้าวนะคะ
ใช แต่อย่าลืมรักเอแฟร์พี่เอด้วยนะคะ
ใช่
ถ้าไม่มีเอแฟร์พี่เอก็คงไม่มีน้องต้นข้าวหรือว่าพี่เอไหมทุกคนได้ดูวันนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสนับสนุนเอแฟร์เล็กๆน้อยๆนะคะ อย่าให้แบบว่าหมดกระเป๋านะคะ แค่แบบว่าเศษหนึ่งส่วนสิบของกระเป๋าก็พอแล้วแค่นี้พี่เอก็ขอบคุณมากแล้ว
โอ้พี่เอน่ารักมากสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวให้พี่เอลงไปพักผ่อนก่อนนะคะและเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้พบกิจกรรมพิเศษกับน้องต้นข้าวด้วยอ่ะสำหรับช่วงนี้ขอเสียงตบมือให้พี่เอหน่อยค่ะ
นะคะ ได้เลยค่ะ นะคะ ขออนุญาตลงขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไอ้ขอบพระคุณนะคะ รวมถึงขออนุญาตพูดกติกานิดหนึ่งละกันสำหรับช่วงที่ที่น้องต้นข้าวแสดงบนเวทีเราอยากให้น้องแสดงอย่างเต็มที่และเดี๋ยวช่วงท้ายใครอยากมอบอะไรให้น้องค่อยมามอบกันช่วงตอนท้ายนะคะโอเคนะ โอเคขอบคุณมากๆเลยค่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้ทุกท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนแล้วเดี๋ยวน้องต้นข้าวขึ้นมาเรามาสนุกสนานไปพร้อมๆกันขอบคุณค่ะ
ใกล้จะได้เวลานะครับ FC ตอนนี้ น้องขึ้นบ่ายสอง
เอาละค่ะสำหรับช่วงเวลานี้ทุกคนพร้อมกันหรือยังจ๊ะ เดี๋ยวอย่างที่บอกเวลาจะกรี๊ดอะไรนึกถึงกระบังลมกระปอดของทุกคนด้วยนะคะเอากรี๊ดพอประมาณอย่าให้พุ่งลงเป็นลมกันเลยวันนี้ต้องบอกว่าแฟนคลับข น้องต้นข้าวเยอะมาก ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ และอย่าลืมนะ ยังไงฝากอุดหนุน เอแฟร์ของเราด้วย เพราะว่าวันนี้พี่เอตั้งใจจัดงานของเราขึ้นมาค่ะสำหรับงาน เอแฟร์อร่อยเกรด A by เอสุภชัยที่เราจัดกันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแห่งนี้ จัดถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่อยากจะชิมเมนูความอร่อยก็สามารถมาชิมกันได้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงฝากติดตามงาน เอแฟร์ของพี่เอของเราด้วย แน่นอนว่าจะมีต่อไปเป็นที่ไหนยังไง ติดตามได้ในเพจของทางพี่เอนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับช่วงนี้หลายๆคนน่าจะยืนรอตั้งแต่เช้าแล้ว เมื่อยไหมคะ ไม่เมื่อยน่ารักมากอ่าเอาแล้วตอนนี้ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องต้นข้าวค่ะ
ขอต้อนรับ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านเข้าสู่ ดินแดนแห่งเสียงเพลงไทยลูกทุ่งที่ขุนทวินหา บทเพลงลูกทุ่งภาคกลางอันทรงคุณค่า ที่จืดจางห่างหายไปนาน ปีแล้วปีเล่า ปีเก่าปีใหม่ บทเพลงชั้นเยี่ยม จากงานเขียนของบรมครูชั้นยอดของเมืองไทย ที่ทุกท่านต่างเฝ้ารอคอยเมล็ดพันธุ์ลูกทุ่งสายพันธุ์ใหม่มาสืบสาน หากหัวใจทุกดวงของท่านพร้อม ขอรอยยิ้มหวานหวาน ผสานเสียงปรบมือต้อนรับ ธิดาลูกทุ่งสาว ต้นข้าวสุปรียา
ดูไอ้นี่เอา ดูที่กล้อง มันบังหมด มือถือมันเยอะดูตรงนี้แหละ เชียร์อย่างเดียวเลย
ล้นเกล้า ขออภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ห่วงใยไพร่ฟ้า ชาวประชายากจนเศร้าหมอง กังวลดังหยาดฝนชโลมพื้นละอ เห็นโลกภายนอกคลึกใครพองสังสู้ ดันดน ผิวกายมองหม่นแดดฝนไม่พลิกนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตา ให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาว แสงเรืองรอง องค์ พระบารมี เป็นที่ลือขานนามไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี เมื่อยิ่งสิ่งใด